ทำความเคารพท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหียดแถวตรง
ตามสบายครับทุกคน
อีฉันแม่ทัพวานอนฮ้อนทั้งคืนค่ะ
กับผมเป็นสามีแม่ทัพครับ
ผมพอจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามอยู่ คุณแม่ทัพครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเรามีปัญหากับเกิบไม่พอใจมากเหรอครับ
ใช่ค่ะ อีฉันไม่พอใจค่ะ เลยต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจง
คุณสามีก็ไม่ห้ามกันเลย นั่งตาเหลี่ยมแมบแมบแต่ก็ไม่พูดอะไร
ผมอยากพูดอยู่ครับ แต่แม่ทัพไม่ให้ผมพูด
มีปัญหามากใช่ไหมกับเกิบส้นตึกเนี่ย แต่วันนี้ก็ไม่เห็นใส่มานี่แม่ทัพ
อีฉันรับไม่ได้ค่ะ เพราะเกิบของอีฉันเป็นเกิบส้นตึก แต่แม่ทัพดอกเหมยใส่เหมือนเกิบยิงยองเลย สูงและแหลม ยาวเหมือนหอไอเฟลเลยค่ะ
นี่ใช่ไหมคือสาเหตุที่ออกมาไลฟ์ชี้แจง
มีอีกคนหนึ่งสามีเขาล้อเลียนสามีฉันค่ะ
อ๋อพี่แสนสถานได้มาแล้วหลายแชมป์ผมก็พอรู้จักอยู่ทำไม
อีฉันอยากให้เจอตัวต่อตัวกับสามีอีฉันค่ะ
ถามสามีแม่ทัพหรือยังครับ สภาพเขาเดินสวนเฉยๆก็น่าจะหงายป่างงางแล้วนะครับ
สามีฉันไม่กลัวหรอกค่ะ เขาก็เคยเป็นนักมวยมาก่อน อยู่บ้านเขาได้มาหลายเส้นเหมือนกันค่ะ
เข็มขัดแชมป์เหรอ
สายสิญจน์ค่ะ หลวงพ่อวัดป่าให้มา
แล้วจะเอายังไง ได้ข่าวว่าแม่ทัพวานอนไม่ยอมใช่ไหมที่แม่ทัพดอกเหมยสวยกว่าแล้วก็ลำเพาะกว่า
เรื่องลำท่านแม่ทัพผมก็ลำได้นะครับ
มึงถามกูหรือยัง
ไหนโชว์สักหนึ่งก่อนสิ
3 2 1ปลายปลายเปียงเปลาเปียงปลาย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 เปียงเปลาเปียงเปลาเปียงปลายปลายเปียงเปลาเปียงเปลาเปียงปลาย
กูอยากรู้เหลือเกินไอ้สามีมึงเต้นได้ยังไง
พี่ดอกเหมยเหรอครับ จะสู้ดอกหวานเขียวของผม
ท่านแม่ทัพท่านมีอะไรจะฝากไหม
อีฉันอยากให้หานต้นกล้วยออกให้หมดค่ะ เพื่อคนของอีฉันจะได้วิ่งสะดวกสะดวกจะได้ไม่ต้องวิ่งตำเหมือนไอ้คนที่ผ่านมา
งั้นเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนนำเรื่องนี้เข้าสภาหมานอนเวรของพวกเรา
ขอบคุณครับ